นี้จะพาไป vlog นะฮะ One Day with GuTom
ซึ่งเราไม่ได้มาคันเดียวนะฮะไม่รู้
หนูอร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
เอ้ยหมามันเดินอย่างนี้เลยว่ะ
ไอ้ตัวนี้ไม่เดินเลย
เออตัวนี้แปลกๆนะมาแค่หัว
อันนี้คืออยากลองมากเลยตัวเป็ดแดดเดียว เห็นแล้วมันน่าสนใจ
นี่ฮะ มันเป็นกุ้ง
เจียว
ทอด
กุ้งทอด
แล้วก็ยังมี
แกงส้มชะอมกุ้งนะฮะตำไทยตำปูปลาร้าคอหมูย่าง สวัสดีฮะทุกคนที่กลับมาพบอีกที่เคยช่อง GuTom GTM นะครับวันนี้แปลกตานิดนึงออกมาถ่ายตอนกลางวันหรือว่าตอนที่แสงยังโอเคสว่างอยู่ปกติจะตอนคืนวันนี้เดี๋ยวจะไปแบบยังไงวะ เดี๋ยววันนี้จะพาไป vlog นะฮะ One Day with GuTom vlog แล้วก็ไปมูสถานที่ต่างๆแถวสะพานควายงงกันดิสะพานควายไม่มีอะไรที่ให้มูด้วย
ซึ่งกูยังไม่รู้ว่าที่ไหนแล้วต้องขับรถพามึงไป
กูก็ไม่รู้ ก็ก่อนเดินทางนะฮะก่อนรับชมที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ GuTom GTM แล้วก็
ปากดี Channel จ้าวันนี้หัวเปลี่ยนสีแล้วนะ เดี๋ยวรอไปเจอเดี๋ยวต้องไปดูก่อน
โอเคไปเดินทาง โอเคนะฮะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากวัดพระศิวะเจ้านะฮะแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆที่ว่าเรามาถึงแล้วแต่เราไม่สามารถถ่ายทำด้านในให้ทุกคนดูได้นะฮะว่าด้านในวัดมีอะไรยังไงบ้างมีเทวรูปยังไงบ้างเพราะว่า เหมือนแบบมันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลและเราต้องทำหนังสือในการขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำแต่ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าเราไม่รู้นะฮะแต่ยังดีที่เรียกว่าอาจารย์ที่เขาแนะนำอ่ะเขาแนะนำเราว่าถ้าเกิดมาเนี่ยสามารถร่วมพิธีได้ตามวันต่างๆขององค์เทพแต่ละองค์ นะฮะว่าแบบ วันไหนบ้างตามเรื่องของเขาแล้วก็มีองค์เทพนพเคราะห์หลายอย่างแล้วก็แนะนำ
จะเอ๊ะเกิดใครสายหมูเนี่ยมาได้นะ
เออครบ
คือไม่ได้มาทำคอนเทนต์อย่างเราอ่ะเขาอนุญาตให้เข้าไป
อืม ใช่
อย่างวันนี้เรามาตรงพอดีนะกับวันที่เขามีทำพิธี
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเราไม่ได้มาคันเดียวนะใช่ใช่ใช่ไม่รู้ เออเดี๋ยวตีเข้าไป
ตีมัน
ตีมือ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คาเฟ่นะออกมาทั้งทีอะเนาะ
ไปไหนต่อ
เออ
เราก็ต้องหาคาเฟ่นั่งกันนิดนึงแต่เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งหาเมื่อกี้แหละไอ้เจ้าของช่องมันไม่ยอมหาเลยเว้ยทุกคน
ที่ไหนอ่ะ
บ่นอีกแล้ว
เรามารถยนต์2 คันเว้ย
สองยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยคันหน้า1 คันเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งคุยกับเขาเมื่อกี้
เอานูเพื่อนร่วมทางแบบเจอแล้วทักทายเขาไปทั่ว
นี่กูขับมอเตอร์ไซค์ไหมเนี่ยนึกว่าวิถีไบเกอร์
ไปไหนกันครับ
คือก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนคือก่อนไอ้คลิปนั้นอ่ะคิดซะว่า เราอย่างน้อยเราได้มาทำบุญกันแล้ว เราได้มาไหว้นะเคารพขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตุ้ย
ขอพร
คอนเทนต์อีกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือกันนะก็นั่นแหละใครอยากมาก็ลองตามมาได้นะครับก็เขาน่าจะเปิดทุกวันไหม
ศักดิ์สิทธิ์ เปิดทุกวัน
ใช่
ถ้าเกิดเรามาแบบไม่ได้ถ่ายทำอย่างเงี้ยตรงตามวันที่เขากำหนดตามฤกษ์กำหนดของเทพแต่ละองค์ในองค์นั้นน่ะเราสามารถเข้ามาร่วมพิธีได้เลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายคือหน้าประพิธีหน้าลานกว้างๆเราร่วมพิธี
ใช่
ได้เลยแล้วก็ขอพรประมาณนั้นนะฮะวัดพระศิวะเจ้าเดี๋ยวจะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไปกันเลย let's go
ถึงแล้วนะฮะกับคาเฟ่คอกมานะจากที่เมื่อกี้เลยไปรอบหนึ่งยังไม่กล้ายกสูงเดี๋ยวเย็นมึงหงายทั้งยวง <laughs> ไปไหนครับพี่
เยาวราชครับ
นั่งรถซะไอ้เหี้ยนั่งรถซะเยาวราชอันนี้มีอะไรแนะนำบ้างนะที่เนี่ย
ก็จะมีนี่นะเนื้อม้าทอดกระเทียมนะฮะตัวเดียวอันเดียวใช่ป่ะอันเดียวตัวเดียวตัวเดียวอันเดียวม้า
ตัวเดียวอันเดียว
อะไรอะไรหลังกล้องอะไรนะ
เพิ่มเสียงไอ้สัส ดูว่าให้เต้น
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะฮะก็
มาทอดกระเทียม
เราไม่รู้เลยเพราะว่าอยู่ๆก็หากันแล้วก็ มาที่นี่เลยสรุปเดินเข้าไปปิด
มาเลย <laughs> ไอ้เหี้ยปิดคลิป
โอเคงั้นเดี๋ยวตามไปดูข้างในกันนะ
อร่อยเปล่า อร่อยไหม อร่อยเนาะไอ้หนูอร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
กินเบ้ากูไม่กลับ แช่แช่ โอเคได้แล้ว
เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินนะแล้วเรา
เห็นกาแฟเขาบอกอยู่ด้านหน้าไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่สั่งอาหารข้างในได้
อ๋อ อันนี้เดินไปไหน
เดินเข้าไปข้างในไง
เป็ดเหรอ
ห่าน
ห่างห่าง
โถไอ้ห่าน มันเหมือนว่ามันคิดว่า
แต่พูดเป็ดครับ เป็ดครับเป็ดครับเห็นป่ะ
เป็ดครับ
เออเป็ดครับ
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้หนู ไอ้หนูเป็นไงลูก ไม่เอา มีชื่อช้ำเลยเหรอ
เออ
แต่แน่
ดูมือดิดูมือดิ นี่ฮะ ห่อเลือดเลยฮะ
ช้ำคือเรา
ไม่ตรงนี้ไม่เจ็บตรงนี้เจ็บ
ตรงไหนก็เจ็บไอ้เหี้ย
อันนี้ก็พิสูจน์ว่า
ห่านกัดเจ็บไหม
ห่านกัดเจ็บไหมผลสรุปนะครับคือเจ็บนะครับทุกคนไม่ต้องไปทำตามนะครับผมมีแต่ไอ้โง่เท่านั้นแหละ อันนี้เป็น ฟาร์มฟาง
ฟาง
อันนี้กัดไม่เจ็บ
อันนี้กัดไม่เจ็บตัวนี้
แต่คัน
เฮ้ย ไก่
เป็ด
ไก่โคตรเท่เอ้ยหมามันเดินอย่างนี้เลยว่ะ
เฮ้ยตัวนี้ไม่เดินเลย
เออตัวนี้แปลกๆมาแค่หัว
กินอะไรกันดีอะ
เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารข้างในกันดีกว่า
โอเคทุกคนนี่เราเข้ามาแล้วนะฮะกับร้านอาหารไก่ลอยฟ้านะคือมันที่เดียวกับคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่
ที่เดียวกันเลยแต่นี้เดินเข้ามาข้างในหลังจากด้านที่เป็นสัตว์ใช่ไหม
อ่า
ด้านที่เป็นสัตว์เราสั่งอะไรไปบ้างวะ
โหหลายอย่างเลยเนี่ย
อันดับแรกทอดมันกุ้ง
เออ
แล้วก็อันนี้คืออยากลองมากเลยตัวเป็ดแดดเดียว เห็นแล้วมันน่าสนใจ
นี่ฮะ มันกุ้ง
อันนี้ต้องบอกว่าคุณลุงเจ้าของร้านเขาแถมมาให้
อันนี้เขาแถมมาให้
เป็นเกี๊ยวนะที่บอกเกี๊ยว
เจียวกุ้งทอด
กุ้งทอด
แล้วก็ยังมี
แกงส้มชะอมกุ้งนะฮะตำไทยตำปูปลาร้าคอหมูย่าง
อันนี้คือกินวอร์มๆเฉยๆลองท้อง
ลองท้อง แค่ลองท้อง
เรามากันเยอะไง
ไอ้ลองสนาเลยขนาดเนี้ย
แล้วยังมีกาแฟนะฮะทุกคน
อันนี้เป็นเมกาโน่
อเมริกาโน่
อันนี้เมกาโน่ส้ม นั่นแหละ ส้ม
รสชาติโอเค
อันนี้แก้วเท่าไหร่นะ
70มั้งไม่แน่ใจเพราะว่าเมื่อกี้จ่ายรวมกัน2 แก้ว
รวมๆกันไป
ไหนเวลาวิธีดูดยังไง เมกาโนส้ม
คนไปแล้ว
มันคนไปแล้วอะดิ
เอาคนไปแล้ว
อาจจะสาธิตได้มันจะดูดจากบน ลงล่าง เพื่อเอากาแฟขึ้นไปก่อนแล้วส้มตามมาเดี๋ยวจะลากขึ้นบน
อ่า
ก็จะรสชาติต่างกันไปจะเป็นขมนำเปรี้ยวตามหรือเป็นเปรี้ยวนำขมตาม
อันนี้ หรอ
แต่พอถึงสักพักปุ๊บ
ก็จะเป็น
ผสม
คนแม่งเลย
แต่อันนี้คือคนไปแล้ว
คนไปแล้ว
แล้วกูก็ไม่รู้เขาหอมมาไงด้วย
โอเคเดี๋ยวให้ดูอินเสิร์ตนะฮะตัดไปอินเสิร์ตเลยไป
ไม่เป็นไร
นั่นนี่ก็คือผลงานของพวกเรานะ
ซึ่งยังไม่หมด
ยังไม่หมดเกือบจะหมดละอันนี้คือเขามาให้ลองชิมนะอันนี้ก็อร่อย
สองอันนี้เกี๊ยว
เดี๋ยวผมจะเดินในรายการแทนเพิ่มศักดิ์ก่อนนะฮะว่าเขายังกินไม่เสร็จก็คือทุกอย่างอร่อยหมดเลยว่ะ
อร่อยจริงครึ่งเหรอ
ถึงขั้นตอนนี้ถึงขั้นแย่งอาหารกันกินแล้ว
ได้ดิ
มันกูขอริมฝั่งโน้นกูขอริมฝั่งโน้น ขอริม กินไปเถอะมึงกินไปเลย
บูดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
คนละครึ่งไง
วันนี้อาหารเป็นไงบ้างเพิ่ม
อร่อย แต่ไอเนี้ยอยากจะแนะนำมาสำหรับท่านผู้ชมนะฮะทุกคนที่ผ่านไปผ่านมานาร้านนี้นะฮะ เป็ด
ใส่เฉาก๊วยวะ
แดดเดียว
ตอนแรก
เป็ดแดดเดียว
คิดว่าจะเหนียวนะ นุ่มเฉย
จากตาแบบเอ้ยแม่งเหนียวหรือเปล่าแบบแต่คงจะฟันน่ากินยากแต่พอลองนุ่มแล้วรสชาติดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเป็ด
ไม่เป็นไร อันนี้ตอนนี้อาจจะสภาพแย่นิดนึงนะเพราะว่าข้าวติด
ใช่ก็ให้ดูไงว่ากินจริงไงหมดแล้วอยากจะแบบสั่งใหม่มากเลย
โอ้คำเดียวเลยเหรอ
เพิ่มหมุน อืม นุ่มมาก
ตอนนี้รีทัศน์
แล้วก็เกี๊ยวที่ลุง
อ่ะเกี๊ยวเกี๊ยว
เขาเอามาเสนอ
อดีตเคยเป็นเกี๊ยวมาก่อน
มันมีเสิร์ฟอยู่ อร่อย
อันนี้มันเกี่ยวก่อน
อร่อยมาก
อันนี้มันเคยเป็นเกี๊ยวมาก่อนนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเคยเป็นทอดมันกุ้งมาก่อน
ใช่ใช่
อันนี้มันชื่ออะไรนะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ยำไม่ใช่แล้วก็
ที่มันคือยำกระท้อนไก่กรอบ
เออ
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็ส้มตำคอหมูย่างอันนี้ก็เคยเป็นคอหมูย่างมาก่อน
อืมอันนี้เป็นเศษซากส้มตำ
<laughs> อันนี้ก็เคยเป็นส้มตำไทยครับ
ที่เหลือ ส้มตำไม่เหลือ
ข้าวหมูย่างก็นุ่มนะ
ซึ่งทุกอย่างอร่อยหมดเลย
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าแบบ
คอหมูย่างก็นุ่มนุ่มมาก
อืม
แต่เป็ดนี่ไวมากเลยนะ
อืม
บอกอร่อยปุ๊บเหมือนแรงลงอ่ะ
ด้วยความที่เราไม่เคยเห็นด้วยแหละมั้งเมนูเนี้ย
บอกอร่อยปุ๊บ
ไม่เป็ดอ่ะกูจะจิ้มนะตอนแรกไม่กล้า
เออ
หัวเหนียว
อ่า
กลัวเหนียวลองลองก่อนพอเห็นทุกคนกินปุ๊บ
เฮ้ยดีว่ะ
น่าจะได้
ถ้ากูกินได้มันก็กินได้ที่มีเด็กในปากมันก็ได้
ใช่
อืม
ไม่เหนียวเลยนุ่มนุ่ม
ดูแล้วให้ไม่กินได้
นุ่ม
มาก
อร่อยใช้ได้
อืม
อร่อยมากครับ ผมชอบเป็ดมาก
ถ้าเป็
ถ้าจะแย่งกันเลยฮะ
อืม
แยกกันเลยอะครับ
ดบางคนเขากลัวมันเหม็นสาบ
แต่นี่ไม่มีเลยนะแล้ว
อ่าใช่
ไม่มี
ก็นุ่มมากเลย
ไม่มี นุ่ม
อันนั้นก็อร่อยครับ
แกงส้ม
อร่อยหมดเลย
เอาไปชักคุณเพิ่ม
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรยังเหลืออยู่
ให้ผมกินหมดแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
เพราะว่า
ขอบคุณมากครับ
ของเราจะคุยแล้ว ลูกค้าก็จะหัวเราะชอบใจเราบอกว่าเดี๋ยวเราไปเด็ดหลังบ้านนะ หัวเราะใหญ่ แต่ก็มีจริงๆแต่มันไม่พอเพียง
อ๋อ
ไม่พอเพียงส้มตำเป็นไงครับพอได้ไหม
โอ้อร่อยเลย
ส้มตำเนี่ยมันพูดยากคนที่ชอบเนี่ยมันเป็น
ใช่
อืม รสไม่เหมือนกัน
คนนั้นชอบนำเปรี้ยวนำ
ลิ้นคนชอบไม่เหมือน
ย่อย
คนนี้ชอบหวานนำ มันพูดยาก ให้ถูกใจทุกคนลำบาก
เดี๋ยวต้องถามว่าแต่ละคนเอาแบบคนละ เมนูสองเมนูก็ได้ เออว่าแบบเมนูไหนให้เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเริ่มใครดีวะ
อ่ะบึงก่อนดิ
อ่ะส่วนตัวนะฮะ เป็ดอย่างที่บอกเลยเป็ดแดดเดียวแม่งสุดยอดมากอันนี้อันดับหนึ่งนะที่ชอบแล้วก็อร่อย
อืม
แล้วก็อันดับสองจะไปนี่คอหมู
คอหมู
เออคือตอนไอ้ที่เหมือนแบบอะไรที่แม่งนุ่มๆชอบหมดเลยป่ะ
เออ
นุ่มๆนิ่มๆมีเป็ด
เป็ดหัวยักษ์
อันดับหนึ่ง แกงส้มชมกุ้ง
อืมอ๋อ
อันนี้อร่อย
ต่อไปนี่ครับ
แป๊บทู
สามอันดับ
สามอันดับ
ที่คุณโปรดปรานชื่นชอบครับ
ต้องเป็ดเลย อันแรกต้องเป็นเป็ด
อ่า
เป็ดดีมาก
ไข่เจียว
ขนาดเพิ่งเปลี่ยนยางมาแกงส้มชมกุ้งสุดยอด
ไข่เจียว
อ๋ออันนี้อันดับสอง
แล้วก็ต้องเป็นทอดมันกุ้ง
อืม
เยี่ยมมาก
โอเค
ปกติเนี่ยเป็นคนเรื่องมากเรื่องกินมากแต่ว่าร้านนี้โอเคผ่าน
กินหมดอ่ะ
กิน
ใช่
เอามา
เป็ดเป็ดอร่อยจริง คอหมูย่างแล้วก็ทอดมันกุ้ง
ส่วนกระผมนั้น ไอ้เหี้ยคนอื่นแม่งตอบเป็ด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 โถ
จะตอบห่านไปเลย
เป็ดครับ เป็ดเป็ดนี่
มันขายดีมาก
มันไงรสชาติ
คือมันตอนแรกอะที่ภาพที่เราเห็นอะเรากินอาหารแดดเดียวใช่ไหม
มันจะต้องเหนียว
มันจะเหนียวมันจะแข็งมันจะแห้งแต่เนี้ยพอกัดเข้าไปแม่งนุ่ม
ฉ่ำด้วย
มันนุ่มแบบไม่น่าเชื่อ
ใช่อย่างที่สองก็คือ ชอบไอ้นี่
ยำกระท้อนไก่กรอบ
ใช่อร่อยคือส่วนตัวชอบกินเมี่ยงเว้ย แล้วพอมาเจออันเนี้ยโหแม่งดีมากใครชอบกินสมุนไพรเยอะๆนะครับ ไม่รวมวีดนะ <laughs> ใครชอบสมุนไพรอ่ะลองมาแล้วสั่งได้อย่างที่สามคือแกงส้ม
แกงส้ม คือมันมีรสชาติเผ็ดหน่อยๆคือด้วยความที่ไม่กินเผ็ด
มันเป็นรสชาติที่ว่าเครื่องแกงมันแน่นมากเว้ยทุกคนเครื่องแกงมันถึงปกติอ่ะที่เคยกินอ่ะบางร้านจะแบบเครื่องแกงแบบน้ำใสๆอ่ะแต่เนี่ยคือเครื่องแกงมันเขาเข้มข้น แล้วก็ชะอม กุ้งอะไรเงี้ยโอ้โหดี นะฮะ
ไข่ยังหนาเลย
ใช่ เดี๋ยวเรา ไปทำอะไรต่อนะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
คนเล็ก
ใช่ปะ โอเคไป โอเค
ฟังเขียนไว้โอเค ตาม49
ไปนู่นเลย
ใช่จ็อกกี้
ขี่เองได้นะคะ จะรอดไหมคะ หัวเปียกด้วยไม่เป็นไร
ยอดเยี่ยม โอ้โหเท่น่าดูเลยเขาถ่ายรูป
สนุกเริ่มสนุก
สนุกเริ่มสนุก อย่างนี้ขี่ได้ไหมไม่น่าไหว ดีฟังนะครับจะได้เก่งนะตัวนะครับผม
เดินทาง
เตรียมตัวออกเดินทางได้ คือเหมือนเข้าไปอยู่ในยุคกลางนะ
<laughs> กลางไหนอะ
กลาง
<laughs> วันนี้ไหวใช่ไหม
ไปสู้เขาลูก
วันนี้สู้ๆ วันนี้สู้ๆลูก
มาลิมาลิหิวซะแล้ว เฮ้ยทำไมมันแปลกๆกูเป็นกด
นี่ขึ้นหลังมานะฮะตอนนี้ ม้าชื่อมะลิคือน้องกำลังหิวอยู่นะฮะแวะกินเล็กน้อย เสริมแรงเสริมแรงนะฮะ
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันอยู่
ลุยลุยลุย โย่ ข้างหน้า โอ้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  โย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  มาดีสู้สู้
Hey, you take my horse and no town ไอ้ได้ feel โคตรคาวบอยอ่ะ
โอ้ยกลัวไม่เห็นจอ โอ้จอมืด เน่เป็นไงอ่ะ โคตรได้อ่ะบรรยากาศอย่างดีอ่ะ ลมได้แดดได้แสงได้
นี่ตอนนี้ อยากให้ทุกคนดูอยากให้ทุกคนดูในมุมกูมากนี่
เฮ้ยดูน้องมาดิ ไอ้มุมมองเฮ้ยสองหรือสามวะ
หลายมุมมอง
นี่น้องมาเลย
วิวข้างหลังนี่ก็คือร้านข้าวเมื่อกี้ที่เรามาทานกันนะฮะไก่ลอยฟ้าเนี่ยใครอยากมาลองชิมนะ
มาลองได้
รับรองว่าเด็ด นี่มานั่งขี่ม้าชิวๆได้ไปฮะ แล้วเราจะเป็น เฮ้ย feel เท่ว่ะขี่ม้ามากินข้าวที่ร้าน นี่ป๋าแก
ราชรถมาเกย
กินได้เลย เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ได้
ไก่ลอยฟ้าครับ เชิญนะครับ
มารี landing ไอ้ใครเปลี่ยนเกียร์ ไปไปอ๋อเดี๋ยวไม่มีกำลังส่ง
ลอง
นี่เอียงตัวตามด้วย
โอเคครับ
จับน้องได้นะครับ
โอเคนะครับ
อุดหนุนน้องได้นะครับผม
ก็ตอนนี้ก็เราไปได้ไปนั่งหนึ่งรอบแล้วแล้วได้แวะทานข้าวกันแล้วนะฮะก็ ใครอยากมาลองนะค่าบริการนี่ ยังไงนะฮะ
คือสมมติว่านั่งรถมานี่เราคิดเป็นรอบนะครับหนึ่งรอบ50 บาทนั่งไม่จำกัดคนนะครับนั่งได้ในเบาะหนึ่ง3 หรือ 4 คนได้เลยครับผม
ใช่ถ้า
ถ้าจะเป็นผู้ใหญ่นี้ก็นั่งได้ประมาณสัก2 คนหรือ3 คนกับลูกนะครับ น้องก็จะมีชื่อของเขาน้องชื่อมะลินะครับ จะเป็นม้าแคระ
น้องมาดิ
ใจดี น้องอายุ7 ขวบหรือ8 ขวบนะครับ
น้องผู้หญิงหรือผู้ชายนะฮะ
น้องเป็นผู้หญิงนะครับ
อ๋อหนูเป็นมาผู้หญิง
ใช
โอ่เคครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกรอบนึงก็คือใครอยากมานั่งนะใครมาคาเฟ่เนี่ยแล้วอยากมานั่งนะครับก็จะมีบริการรถม้าเนี่ยให้นั่งหนึ่งรอบนะตกคนละตกรอบละ50 บาทคือนั่งได้เนี่ย ตามจำนวนนี้เลย คือคุณพ่อคุณแม่นะฮะถ้าเกิดใครอยากพาน้องๆมานั่งนะในวันหยุดในวันที่ว่าอยากใช้เวลากับครอบครัวนะฮะก็สามารถพาน้องมานั่งรถม้าได้แล้วที่นี่ยังเป็น mini zoo ด้วยใช่ไหม
ใช่
มีทั้งม้าทั้งเป็ดทั้งห่านทั้งไก่ไม่รู้สารพัดเหลือเกิน <laughs> จำไม่ได้
นี่ไอ้นี่เขาเรียกแพ้อะไรแกนะ
ลูกแกะครับแล้วก็จะ
อ่าเป็น
อ๋อลูกแกะ
มีชื่อเบบี้ด้วยครับผมเป็นแพะนะฮะน้องก็จะมีชื่อไข่ต้นกับไข่ดาวนะครับ
อืม
ใช่
ลงทุนน้องได้น้องก็จะน่ารัก
อ่า
ยินดีต้อนรับลูกค้าก่อนอาหารให้น้องได้นะครับ อุดหนุนน้องได้
น้องขายอะไรอ่ะ
ใช่
น้อง ว่าไงลูกว่าไงลูก
น้องนึกว่าของกิน
งาเขาให้
โอเค
โอเคนะฮะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับใช่ไหมวันนี้ เอาหนีซะแล้วไม่คุยกูแล้วคือใครอยากตามมาตามมาได้เดี๋ยวปักหมุดเอาไว้ให้นะฮะคือเป็น vlog แบบสั้นๆอยากจะพาครอบครัวมาเที่ยวพาลูกพาหลานพานู่นพานี่พานั่นพาแม่พาป้าพาอะไรก็พามาได้
โอ้โหมาเยอะเชียว
<laughs> ครอบครัวใหญ่จะได้พามาได้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้มีสวนสัตว์มินิซูสามารถเที่ยวได้ข้างในมีร้านอาหารคือคุณสามารถจบได้ที่เดียวที่นี่เลยเดี๋ยวตามหมดนะฮะอันนี้คุยกันดิ นี่แล้วก็มาเจอกับน้องได้นะ โอเคนะฮะถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับGuTom GTM แล้วก็หลังกล้อง ปากดี Channel นะฮะใช่ไหมมาดิ เนาะ ไปบ๊ายบาย